สวัสดีครับเพื่อนๆทาง Socialcam ครับ โอ้โหวันนี้นะครับ เรามาพบกับเบื้องลึกเบื้องหลังก่อนที่ผมจะเป็น เอ็ม ซี Alex นะครับ ข้างบนเนี่ยตัวผมเองเลย ยืนยันว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ผมเป็นคนที่ตาโตโปน จมูกใหญ่บาน หน้าใหญ่นะครับ งานที่ผมรับส่วนใหญ่ก่อนมาทำพิธีกรคืองาน เบื้องหลังทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่าใบหน้าของผมก็จะเป็นส่วนของตาที่มันค่อนข้างลึกนะครับ ดูแล้วเป็นคนที่ตาง่วงอะครับ หน้าแก่ครับ จนเพื่อนๆให้ฉายาว่าอุ้ยคำคนแก่ หรือบางคนเรียกผมสั้นๆว่าไอ้แก่นั่นเองครับ ผมก็เลยคิดที่จะแก้ไขดวงตาของผมนะครับ ด้วยการไปปรึกษาคุณหมอ และสุดท้ายผมก็ตัดสินใจทำครับ การทำดวงตาของผมจะไม่เหมือนกับคนปกตินะครับ ก็คือปกติเขาจะต้องมีตาชั้นเดียว แล้วก็มาทำเป็นสองชั้น แต่ของผมครับจะต้องนำไขมันในร่างกายเนี่ยเติมเข้าไปบนดวงตาครับ ลองคิดเล่นๆนะครับว่าอยากเอาไขมันที่ไหนไปเติมที่ไหนดีครับ อย่าบอกนะว่าพุงผมไม่มีพุง สองส่วนที่คุณหมอให้เลือกระหว่างก้นกับรักแร้ครับ ก้นเราต้องเข้าห้องน้ำดังนั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บไปกว่านี้ รักแร้เลยครับ ผมใช้ไขมันบริเวณรักแร้ครับนำเข้ามาแปะไว้บนดวงตาบนทั้งสองตาครับ หลังจากนั้นนี่เป็นภาพ เจ็ด วันแล้วนะครับ นี่เป็นภาพประมาณ สิบสี่ วันครับ เห็นไหมครับว่า ความเติมเต็มที่เกิดขึ้นบริเวณบนดวงตานั้นเกิดขึ้น มันเติมเต็มได้จริงๆครับ หลังจากนั้นผมก็รอเวลาครับ ระหว่างรอเวลานี่ก็ประมาณเดือนกว่าแล้ว เราก็ไปทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างก็คือฉีดโบท็อกซ์ครับ ผมฉีดโบท็อกซ์เพื่อลดให้บริเวณกรามแล้วก็ใบหน้ามีความเข้ารูปมากขึ้นนี่เลย หลังจากผ่านไปประมาณ สาม เดือนครับ หลังจากนั้นพอทุกอย่างปกติก็เริ่ม casting ครับ cast งานมากยิ่งขึ้น ที่ไหนได้ครับ การทำศัลยกรรมครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมจริง ผมมีงานทำพิธีกรเจอ เอ็ม ซี พริตตี้ผู้หญิงเน็ตไอดอลมากมาย พบดาราเซเลบศิลปิน หลายๆคนที่ผมไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสได้เจอครับ งานดีๆต่างๆ ผ่านเข้ามามากมายครับ โดยเฉพาะการทำงานพิธีกรซึ่งเป็นงานที่ผมรักที่สุดเลยทีเดียวครับ ผู้หญิงคนนี้ครับ หญิงแย้เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ นอกจากตาแล้วให้สังเกตที่จมูกนะครับ ครั้งหน้าครับ คลิปต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับจมูกใหญ่บาน เล็กได้อย่างไรอ่ามีเทคนิคการทำแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะให้หลายคนไม่ไปสับสนนะครับ จมูกใหญ่ทำให้โด่งมันใหญ่กว่าเดิม แต่การที่เราจะทำให้มันเล็กเรียวและรูปทรงดูดีทำอย่างไร เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย เดี๋ยวเจอกันครับ